ลากไปแล้วเด้อลากไปแล้วเด้อ มานี่ละมานี่ละ โอ้ อ้า อ้า ได้แล้วครับ ได้แล้วครับโอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปที่ไหนเมื่อกี้ที่ขาดก็พวกมึงนี่แหละใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เออ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เออกัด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 นอนกูไปไหน เย้ ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ของผม วู้ฮู้ ได้มันแล้วได้มันแล้วเดี๋ยวไปฝากอาจารย์กันครับตัวนี้ไม่ขายให้เจ้าของบ่อ yes ทอฟฟี่ ใหญ่ที่สุดที่เคยได้มาเลยเนี่ย วุ่นวายละวุ่นวายละวุ่นวายละ เนี่ยแหละกูรู้แล้วไอ้ตัวที่ทำของกูขาด ไม่เล็กเลย ตัวนี้ไม่ขายฮะเอาให้เจ้าของ แต่เจ้าของจะให้ตังก็ไม่ว่านะ โอ้โห ไอ้ตัวที่ทำของข้าขาดก็คือเจ้าใช่หรือไม่ อ๋อ มันจะหลุดไปไหนแล้วเนี่ย ยังเหนียวอ่ะ ไป ถ่ายรูปกลับบ้าน แม่งเอ้ย ไอตัวนี้ทำช็อกขาดฮะ โอ้ ตื่นเต้นที่สุดในโลก กลับแล้ว กี่โลวะเนี่ย เมื่อกี้มันไม่ใช่แน่ๆเออเออ โคตรพ่อโคตรแม่ช่อน เดี๋ยวค่อยมาหาอีกมันต้องมี โอ้ตื่นเต้นฮะ เทียบกับแขนกันลอกดูแล้วกันเนาะ สุดฮะ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยได้เลยเนี่ยใหญ่ที่สุดที่เคยได้เลยเนี่ย ดู เทียบกับแขน นี่มือ มือนะเนี่ย ตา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  ไปไป ไปกันเถอะ เราหาที่